สวัสดีครับเพื่อนๆ ทองแดงตะลอนทัวร์นะครับ มาแล้วครับ ทองแดงแหลงกลาง วันนี้นะครับเราออกจากคีรีวงศ์กันมาแล้วนะครับ ขับรถมาเส้นทางผ่านที่นี่เลยครับ หมู่บ้านพรหมคีรีนะครับอำเภอพรหมคีรีเดี๋ยวเราจะไป ทานขนมจีน ป้าแนบกันนะครับ อยู่ที่อำเภอพรหมคีรีนะครับ เชิญเพื่อนๆตามทองแดงไปกินขนมจีนป้าแหนบได้เลยครับ เชิญเพื่อนๆไปกินกันเลยครับผมไปกันเลย
อาหารเที่ยงที่นี่ ขนมจีนป้าแนบป้าแหนบ ขนมจีนป้าแหนบ เอาโทรศัพท์ ลูกกับข้าวน้องจะกินได้
เตี๋ยว
เขามีข้าวที่ก๋วยเตี๋ยว โอ้กับข้าวแกงเต็มหมดเลยลูก
ครับ นอกจากขนมจีนก็ยังมีข้าวราดแกงหรือแกงราดข้าวนะครับ น้องนับตังบอกว่า พอบอกว่าที่นี่มีข้าวราดแกงเขาบอกจะกินก๋วยเตี๋ยวสั่งงานก็นี่แหละครับ แกงเยอะแยะเลยครับ แกงภาคใต้บ้านเรานะครับ มาแล้วถึงนี่เลยนคร เครื่องแกงเขาบอกว่าเครื่องแกงอร่อยวันนี้มากินแกงถึงนี่เลยครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงพอเราชิมกันดู แต่สุดท้ายแล้วทองแดงไปได้นี่เลย ขนมจีน น้ำยานะครับ เดี๋ยวไปกินกับทองแดงเลยครับ
แล้วอันนี้ขนมจีนร้านป้าแนบ
นะคะ
นี่ป้าแนบยังอยู่ไหมครับ ร้านป้าแนบ มีใบเต็มหมดไม่รู้ใบไรต่อใบไร มีลูกเดือ ใบกายู หลายหลาย บางอย่างไม่รู้จักนะครับ
ขยะ
นี่ผักดอง
สรุปโดยรวมนะครับขนมจีนบ้านแนบก็อร่อยอยู่นะครับ อร่อย แต่ไม่เหมือนกับบ้านเรานะครับขนมจีนน้ำยาบ้านเราน้ำมันไม่เลนขนาดนี้ แต่ที่นี่น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็เอาละถือว่าอร่อยนะครับ อร่อยเอาเป็นว่าเรากินอะไรเสร็จก็เดินทางกันต่อครับ เดี๋ยวคืนนี้เราไปเจอกันที่ในเมืองนครศรีธรรมราช ก็ทางผ่านก่อนเข้าเมืองแล้วนะครับ ก็แวะที่นี่เลย ร้านกาเควกาเควกินกาเควตาแจ้งอีกสักพักหนึ่งนะครับ เข้าไปแล้วก็ไปดูสายน้ำลำธารนะครับ ที่นี่แปลกที่นี่นะครับลำธารเนี่ยน้ำใสทุกที่นะครับน่าอาบทั้งนั้นแหละ แต่ว่าเราเพิ่งจะไปอาบน้ำที่คีรีวงศ์กันมา ไอ้ครั้นจะอาบอีกก็อะไรอยู่ ก็เนี่ยแหละครับ นอกจากมีกาแฟแล้วก็มีลำธารน้ำนะครับให้อาบนะครับ เป็นคลองมันก็ น้ำใสอะน้ำน่าอาบแหละครับ แต่ที่นี่มีตั้งแคมป์ด้วยนะครับ แต่วันนี้เราไม่มีตั้งแคมป์ที่นี่ เรา plan กันแล้วว่าเดี๋ยวเราจะไปนอนที่ในเมือง เดี๋ยวจะไปกินโกปีกันในเมืองที่แลว่าหรอยขนาดไหน คลิปนี้เนี่ยแหละครับ ทองแดงให้ชมบรรยากาศกันนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ เดี๋ยวไปพบกันในเมือง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ ทองแดงแหลงกลาง สวัสดีครับ
Trumpet calls afar, since stars they align. From dawn to dusk, melodies we find. Journey within, notes as we touch, rhythms of wanderlust.